สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกท่านนะคะ วันนี้ปางก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ก็ก่อนจะเล่าฝันก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่าน ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 27 ฝันว่าแม่ขับรถเราจมน้ำทั้งคัน แล้วก็ขับขึ้นมาเองได้ แต่จริงๆแม่ขับรถไม่เป็นนะคะ ทะเบียนรถ 6496 ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 27 ฝันเห็นศพเด็กทารกอยู่บนศพช้าง รอบๆศพมีเงินเต็มไปหมด เราเก็บเงินรอบๆมาหมดเลย อันนี้ต้องตีนะศพเด็กเด็กน่าจะเป็น ไม่1ก็3นะ อาจจะเป็น10 ส่วนช้างเนี่ยเขาจะตีเป็นเลข9ก็ลองตีดูนะ บางตีไม่ค่อยถูก บางทีกลัวแบบ แล้วแต่คนตีอ่ะ ตีเลขไม่เหมือนกัน ถ้าเด็กเขาบอกว่าเด็กคือ1แต่ละว่า13เด็กเนี่ยจะเป็น13เด็กตาย30ช้าง9 309อะไรประมาณนี้ ต่อมาผู้ชายฝัน อันนี้น่าจะเป็นฝันเมื่อวาน มันจำวันไม่ได้ ฝันว่า เขาบอกว่าลูกแมวกำลังคลอด4ตัว แล้วมีหมาตัวหนึ่งเนี่ย มาคาบลูกแมวที่เพิ่งคลอด มันไม่รู้ว่าคาบไปกี่ตัวเนาะ แมว5หมา6แมว5ตัว ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่26ฝันเห็นวัวคลอดลูก แต่ว่าลูกวัวออกมาตาย1ตัว ในฝันเขาบอกว่ามีวัว4ตัว แล้วก็ตัวที่ตาย ฟังก็งงว่า มี4ตัวแต่ตายไปตัวหนึ่งเหลือ3หรือว่าเหลือ4ไม่เข้าใจ น่าจะเป็นแม่วัว1แล้วลูกวัว4แล้วตายไป1เหลือ3มาคิดว่านะคะ วัวบางก็ตีไม่เป็น ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่26ฝันว่ารถสตาร์ทติดเอง เดินหน้าถอยหลังเอง ทะเบียนรถ5389ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่26ฝันเห็นเต่ามีเลขที่หลังเต่าเลข24 มีคนฝันงวดไหนงวดที่แล้วไม่ออกเหมือนกันนะ เลขที่หลังเต่า บางคนก็ฝันแม่น ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ 26 อันนี้ฝันของคุณพี่นพดล ฝันว่าเอามือถือไปซ่อมเปลี่ยนหน้าจอ ช่างบอกค่าเปลี่ยนหน้าจอ 2,500 บาท เบอร์ท้ายเขานะคะ 979 ต่อมาผู้หญิงฝัน วันพุธที่ 25 ฝันว่าดึงตุ๊กแกออกจากปากลูกสาวหลายตัว ตุ๊กแกเนี่ยบางทีตุ๊กแกเป็น 9 ลูกสาว อาจจะเป็น 393 แล้วแต่ทุกคนตีลองตีกันดูนะ เขาถามว่าให้ตีเป็นเลขอะไร ฟังก็ตีไม่ถูก ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 25 ฝันว่าแม่ทำบ้านใหม่หลังใหญ่ แต่ว่ายังไม่เสร็จ บ้านเลขที่ 81 ตอนนี้มีเลขในหัวเยอะมาก ใครชอบฝันไหนก็จัดฝันนั้นนะคะ เดี๋ยว จริงๆฟังเขียนเลขเอาไว้อยู่หน้าไหน ตัวเลขที่ฟังเห็นเนาะ ตัวเลขที่ฟังเห็นตอนนี้จะเป็น 81 60 จำนวนคนตายโควิด 63 ปีพ.ศ. แล้วก็ 75 เลขดัง 79 ที่พี่แอนเขาฝัน แล้วก็ 30 คนฝันเยอะ แล้วก็ 25 ที่เขาฝันว่าโบนัสออกวันที่ 25 แล้วก็ที่ฝันว่ารถขนศพ 1025 เนี่ย แล้วก็ ไม่รู้ทำไมอยู่ๆ พอเห็นฝันแล้วไปชอบเลข 30 30 กับ 25 025 ก็ลองเอาไปพิจารณาดูใครชอบเลขไหนก็จัดเลขนั้นนะ อันนี้ปังดูตัวเลขที่ว่ามีคน ฝันแต่ว่า ไอ้เลขนี้คือโควิด แล้วก็มีคนฝันด้วย ส่วน 63 นะปีพ.ศ. ส่วน 75 นี่คือเลขดัง จริงๆเลขฝันที่ปังเห็นจะเป็น 30 60 แล้วก็ 25 3 ตัวนี้ในเลขฝันนะ ที่ปังเห็นว่าฝันดีๆ ก็ คลิปนี้ก็มีฝันที่จะเล่าเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปที่ปังทำก็ฝากช่วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีฝันเพิ่มเติมจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้มันมีฝันแต่เป็นฝันเก่าๆไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ปังก็เลย ว่าจะลบทิ้งอยู่ แต่ว่ายังเก็บไว้เผื่อเอามาแซมๆกันได้เนาะ ก็วันนี้คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ